เดินลงเขาค่ะ เดินลงเขา
ปีนี้ก็ย่าง65แล้ว
โอ้
แข็งแรงไม่แก่แข็งแรง
ตอนอายุ40ก็เท่านี้แหละมันแก่เท่านี้
อยู่กับธรรมชาติอะเนาะมันก็แบบไม่มีสารพิษอะไรเนาะอากาศดี อากาศดีก็มีความสุขนะเพราะว่ามันจะเป็น
เออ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 
นะหนู
จับกันเดี๋ยวมาล้มพร้อมกัน
เออ
เขามีเทคนิค
โอ้โห สไลด์ลื่นลงเลย
อันนี้
อ้าวลงเขาเจ้าสาวลงเขาอ่ะเออเออเออ
ตายตายตายถ้าเกิดอยู่คนเดียวนี่ล้มไม่มีใครรู้
เอาปุ๋ยมาใส่นี่นะ
เออเอออึบ
ที่วัวมาใส่ ต้นละลูกละลูก
โอ้โหโอ้โห
ที่วัวมาที่400-500ลูกแบก ตัดใหญ่ ไอ้ที่ลงนี่ไม่ได้เลย ทั้งลงเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่รอให้มันแห้ง โอ้โห เดี๋ยวไม่เอา
ดีนะไม่ใส่ส้นสูงมา ตอนนี้เขามาซ้อมออกกำลังกายก่อนเพื่อจะไปล่องแพ ล่องสวนก่อน
ถ่ายคลิปเด็กถ่ายคลิป
หวีหวีเธอดูนี่ต้นนี้เธอจำได้ไหมตอนเด็กๆเคยกินไหมเนี่ย เออ ที่มันแกงได้อะแกงใส่หน่อไม้แกงอะไรอย่างเงี้ย ต้นอะไรก็อีลอกอีลอกอ่ะ
มันไม่ใช่เหรอ
เออใช่นั่นแหละอีลอกอะไรสักอย่าง
หลงลับแลโอ้โหเอาหลงลับแลปลูกเลย
สวนที่เมืองการค่ะ สวนทุเรียนสวนส้มโอ สวน มะนาว กล้วย กล้วยไข่
นี่โม
กล้วยไข่กล้วยหอม โมซันคิง ทุเรียนค่ะ ทุเรียนต้นนี้ ใครสนใจก็
2 ปีกว่า
เดี๋ยวอีก2 ปีลูกเต็มเลยนะคะ สั่งจองได้เลย เนี่ยค่ะ ส้มโอทั้งนั้นเลยค่ะ
หลินลับแล
มีหลินก็หลง
ไอ้แนนก็ไปแพร่ไงเขาซื้อมาให้สองต้น หลินต้นหลงต้น
เมื่อกี้ยังลองชุดเจ้าสาวอยู่เลย ตอนนี้มาลุยสวนแล้ว
แม่ไม่ได้มาด้วย
นี่ไง ผมบ้านเฮียห้าต้นงานแล้ว ยกต้นไม้เด็กเลย เดินไปไม่เชื่อหลุมว่าตรงเนี้ย ลุงเอาไม้ลวง